สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ cookie เปปเปอร์มินต์กับสัตว์เลี้ยงของมันนะครับ คู่นี้จะมีคอมโบโบนัสบวกคะแนนเยลลี่ทุกชนิดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครับ part ที่สองที่ผมเลือกใช้นะครับ จะใช้ชูครีมครับผม อ่า ก็คือจะไม่เน้นการขี่สัตว์อย่างเดียวครับ ก็คือจะเน้น นี่ครับ จะใช้สมบัติม้าเขียว สองชิ้นครับ ก็คือเมื่อกระทืบตอนตัวใหญ่ครับ ก็จะได้เยลลี่จากพื้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ใส่ผงฟูอันนี้ครับ อันนี้เรียกถูกป่ะนะ ผงฟูเนี่ยเมื่อเก็บ potion ใดๆ จะขยายร่างตัวใหญ่นั่นเองครับ ก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจะปล่อย potion ให้เราด้วยขวดเล็กๆนั่นเอง แล้วก็มีฟื้นพลังถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าติดวิงก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มาดูกันครับว่าเซตนี้ครับ จะทำคะแนนได้ดีหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าควรกด Fast Start ไหมครับ ก็ขอกดแล้วกันครับ เอ๊ะไม่กดน่าจะดีกว่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคประมาณนี้แหละ กดไปแล้วช่างมันครับ เล่นๆมา นี่ครับ มันจะ ตัวใหญ่แบบนี้ให้ครับ เมื่อเก็บขวดเลือดนะครับ ว้า ตัวใหญ่ทั้งทีครับ ไม่ได้ ไม่ได้กระโดดครับเมื่อกี้ สงสัยว่าช่วงแรกไม่ต้องกด Fast Start จะดีกว่ามั้ง เพราะว่าเมื่อกี้ มันไอ้นี่พอดีนะครับ พอตัวใหญ่แล้วดันอยู่บนหลังสัตว์ซึ่งกระโดดไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาลองให้ชมกันนะครับ โดดไปเลยครับ คะแนนก็มาค่อนข้างไวนะ ตอนนี้ก็สามสิบเก้าล้านแล้วครับ แต่ว่ามันจะ ตัวใหญ่แค่แป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ โดดได้ประมาณหกทีเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าไปสุดท้ายก็จะโดดได้เยอะกว่านี้ เพราะสปีดเรามากขึ้นนะครับ โอ้ คะแนนดีแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ หกสิบล้านแล้วครับผม อันนี้ bonus time แรกครับ ก็คือถ้าผงฟูวิงก็จะได้พลังชีวิตเยอะกว่านี้ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ทุกครั้งที่เก็บขวดเลือดนะ ก็คือที่คะแนนมันเยอะก็เพราะว่าคอมโบโบนัสของคู่นี้ครับ มันบวกคะแนนนะครับ บวกคะแนนเยลลี่ทุกชนิดด้วยครับ แล้วก็เกาะหนึ่งครับ มี potion เยอะครับ โดดชิวเลยผม ดูซิจบเนี่ยมันจะได้คะแนนเท่าไหร่ เออ ลืมอธิบายให้ฟังครับ ชูครีมของ cookie run เกาหลีเนี่ยมันจะปล่อย potion ให้เราด้วยนะ ซึ่งต่างจากลาย cookie run ครับ ลาย cookie run ไม่มีครับ ไม่มี potion นะครับ แต่ถึงแม้ว่าลาย cookie run จะไม่มี potion แต่ว่า ถ้าเทียบกับความเก่ง <laughs> ลายโหดกว่าเยอะครับ เพราะว่าระหว่างเสกมันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเนี่ย แต่ของเกาหลีครับ คะแนนจะไม่เพิ่มครับ เท่าไหนเท่านั้นครับ เยลลี่ตามจริงนั่นเองครับ คะแนนเยลลี่ตามจริงนะฮะ ก็เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่เล่นไม่ยาก น่าจะไม่ยากครับ เอ้า กระตุกโถเอ้ย แต่มันชะงักตอนโดดเลยครับ มันก็ มันก็กลายเป็นขาไม่แตะพื้น เยลลี่ก็ไม่ออกจากพื้นนั่นเองครับ น่าเสียดายครับ โอ้ย คะแนน ร้อยยี่สิบสามล้านเข้าไปแววครับ ธรรมดาที่ไหนครับ โอเค เยี่ยมครับผม ก็เล่น ก็เล่นง่ายดีนะ ไม่ต้องอะไรเลยครับ โดด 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 อย่างเดียว คล้ายๆมา อ่า คล้ายๆม้าเขียวสามชิ้น แต่ว่า อันนี้ต้องเน้นดวงชูครีมด้วยหน่อยครับ ชูครีมก็ต้อง ให้มันเสกบ่อยๆครับ ถึงจะมี potion ออกมาครับ ถ้าเสกแป๊กบ่อยก็แย่ครับ แป๊กบ่อยก็จะไม่มีขวดเลือดนั่นเอง อย่างบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมีแม่เหล็ก ก็ ม้าเขียวครับ มีพลังแม่เหล็กให้เราด้วยครับ ใส่สองชิ้นก็ประมาณสองกระป๋องครับ ขี่สัตว์หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเรียกโลมาได้เต็มที่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือโดดสิบรอบนะครับ นั่นไง โถเอ้ย แบบนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ เอ๊ะ แต่ว่าลงมาเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเสกขวดเลือดให้เราหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ เพราะว่าไม่เคย เอ้ย ไม่ค่อยได้เล่น หมายความว่าไม่ได้ ไม่ค่อยได้เล่นสัตว์เลี้ยงตัวนี้เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ครับ ถ้าเสกก็ดีครับ เสกต่อ ไม่เสกแฮะ เห็นไหมครับ ก็คือไปตัวใหญ่ข้างบนครับ ก็ไม่มีอะไรกระทืบครับ ไม่มีพื้นให้กระทืบนั่นเองครับ ก็จะขาดทุนหน่อยครับ คะแนนดีมากเห็นไหมครับ แป๊บเดียวจะสองร้อยล้านแล้วครับผม ฮ่ามีคนเลือดครับ แจมครับ มีขวดเลือด ผมก็กระทืบต่อได้ประมาณ อ่า ห้าหกทีนะครับ อ้าว มีแฟรี่มาช่วยครับ แจมเลยครับ แบบนี้ดีครับ เราจะดูดเยลลี่ได้เยอะนะครับ ไม่ถึงห้าหกทีฮะ ถ้าได้ไอเทมตัวใหญ่ถึงจะใช่ครับ ก็ถ้าผงฟูวิงนะครับ ก็จะไปได้ไกลกว่านี้นิดนึงครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีความหมายครับ จะตายเลยครับผม สองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านครับผม มาดูชูครีมกันครับ ก็ต้องเน้นให้มันเสกนะครับผม ขอให้เสกติดบ่อยๆครับ ดีมากครับ อืม พอดีนะครับ ฝั่งแม่เหล็กเราน้อยลงแล้วครับ เพราะว่าแฟรี่มันมาให้ผัดแรกครับ นี่ผัดสองลงมา ไม่มีแฟรี่ครับ แหม่มาแบบนี้ซ้อนกันไปหน่อยครับ คือทั้งในฉากก็มีตัวใหญ่ให้ สัตว์เลี้ยงก็ให้มาแล้วก็ชูครีมก็เสกมาให้อีก โอ้ย แบบนี้ทับซ้อนกันไปนิดนึงครับ แม่เสกตรงนี้ครับ ไม่มีกระทืบเยลลี่ไม่ออกครับ เพราะว่าไม่มีพื้นดินนะครับผม เห็นไหมครับ เป็นเซตที่เล่นไม่ค่อยยากครับ คะแนนค่อนข้างดีด้วยครับ เสกมา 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 โอ้ยแป๊กครับ อย่างนี้น่าจะติดแล้วแป๊กหลายรอบแล้ว ดีมากครับ แฟรี่มาสองพันเลยครับ เป็นตาที่โชคดีจริงๆครับ คะแนนเยลลี่ที่ชูครีมเสกก็จะได้บวกอีก คอมโบโบนัสของมันอะพันสามกว่านะครับผม อืมแป๊กบ่อยครับ โอ้โห แป๊กห้าทีติดเลยครับ โอ้ยเกือบจะได้โบนัสหมีแล้วเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นโบนัสหมีนะครับ ก็น่าเสียดายครับ ถ้าเป็นโบนัสหมีคะแนนจะเยอะกว่านี้อีกหน่อยนั่นเองครับ ก็อีกแค่ประมาณขีดสองขีดก็จะได้โบนอ่าเลขก็จะกระพริบแล้วครับ โอ้ยกระทืบบนนี้ไม่มีครับ ไม่มีเยลลี่ออกครับดูสิ เสียดายครับกระทืบ อ่า มาเสกตรงที่ไม่มีพื้นดินนะครับ เสกมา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  เสกมาเสกมาเสกมา อัโทษตายเลยครับ โอ้โห แป๊กหลายทีก่อนตายครับ มาดูคะแนนกันครับ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับ โอ้โห คะแนนดีจริงๆ นี่ขนาดผงฟูไม่วิ้งนะครับ ก็เป็นอีกเซตหนึ่งครับ ที่แนะนำครับ ถ้าใครมีม้าสองชิ้นแล้วก็ผงฟูหนึ่งชิ้นเนี่ย แนะนำเลยครับ เซตนี้เล่นง่ายจริงๆครับ ผัดแรกไม่ต้องทำอะไรมากครับ ขี่สัตว์ขี่สัตว์กระโดดกระโดด ผัดสองก็รอชูครีมให้มันเสกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนที่มันเสกจะมีโพชั่นขวดเล็กๆแทรกออกมาครับทำให้ผงฟูแสดงอิทธิฤทธิ์ครับทำให้ cookie ตัวใหญ่ก็มาก็จะกระทืบออกมา ก็เป็นเยลลี่ให้เราเก็บเยอะแยะนั่นเองครับ แถมคะแนนเยลลี่ก็จะเพิ่มขึ้นทุกชนิดครับรวมทั้ง เยลลี่ที่ปล่อยออกมาจากชูครีมด้วย เพราะคอมโบโบนัสอันนี้ครับมันบวกคะแนนเยลลี่ทุกชนิดอีกประมาณ พันสามร้อย นั่นเอง โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เป็นเซตอีกเซตหนึ่งที่แนะนำครับทำเกิน ห้าร้อย ล้านได้อย่างไม่ค่อยยากเลยครับ ก็คือไม่ต้องมาคำนวณการปาขวดน้ำยาแบบ cookie นักแปรธาตุอะไรเงี้ย ก็สามารถเกิน ห้าร้อย ล้านได้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม